เราก็มาเริ่มกันที่บทที่ 1 กันเลยนะคะ เด็กๆ บทที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องการประยุกต์ 1 ใบงานที่ 1.1 เราจะได้เรียนเรื่องรูปเรขาคณิตนะคะ ซึ่งครูก็เชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนนั่นแหละ ก็น่าจะรู้จักรูปเรขาคณิต เพราะว่าเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน และเราก็นำรูปเรขาคณิตเนี่ยมาใช้ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับรูปเรขาคณิตก็มีอยู่มากมายหลายรูปแบบนะคะ อาทิเช่น รูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปหกเหลี่ยมนะคะ รูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือแม้แต่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็ใช่รูปเรขาคณิตทั้งหมดเลย แล้วก็มีอีกมากมายหลายรูปนะคะ ก็ไปหาดูได้ถ้าสนใจอยากรู้ว่ามีรูปอะไรบ้าง ซึ่งในใบงานที่ 1.1 นี้เราจะพูดถึงรูปเรขาคณิตที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเดียวนะคะ นักเรียนรู้จักรูปสามเหลี่ยมไหมคะเด็กๆ รูปสามเหลี่ยมก็คือรูปที่มีด้านกี่ด้านคะ ก็คือมีด้าน3ด้าน พูดง่ายๆก็คือรูปสามเหลี่ยมเกิดจากเส้นตรง3เส้น นำมาลากต่อกันนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยม และมีมุมภายใน3มุม อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะ ที่รูปสามเหลี่ยมก็คือรูปที่มีกี่ด้านคะเด็กๆ ก็คือรูปที่มี3ด้านนั่นเอง ที่การสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ สร้างได้ยังไง ก็แค่ลากเส้นตรง3เส้นเชื่อมต่อกัน ให้เกิดมุมภายใน3มุมเท่านั้นเองก็มาดูอย่างเช่น ลากเส้นตรงขึ้นมา1เส้น เชื่อมต่อด้วยเส้นที่2 ทุกเส้นจะเป็นเส้นตรงหมดเลยนะคะ เด็กๆ แล้วก็เชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม คือลากไปยังไงก็ได้ให้มันเกิดเป็นรูปที่มี3ด้าน แล้วก็มีมุมภายใน3มุมอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งหมดเลย คือแล้วแต่เราจะลากไปยังไงก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือให้เส้นตรง3เส้นนั้นเชื่อมต่อกัน และเมื่อวาดเสร็จจะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน3ด้านและมีมุมภายใน3มุมค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างการวาดรูปสามเหลี่ยมกันเลยนะคะเด็กๆในการวาดรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะถ้าเราจะวาดให้ง่ายๆก็คือวาดออกมาเลยเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบไหนก็ได้ ขอให้เกิดจากเส้นตรง3เส้นเชื่อมต่อกันให้เกิดเป็นมุมภายใน3มุมอย่างเงี้ยค่ะก็คือลากออกมาเลยเป็นเส้นตรง3เส้นนะคะลากไปยังไงก็ได้ แล้วให้3เส้นนี้มันเชื่อมต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดมุมภายใน3มุม เนี่ยก็เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วถ้าเราวาดแบบนี้จะง่ายคือวาดออกมาเลยเสร็จแล้วทีนี้ถ้าเราหาความยาวเส้นรอบรูป เราจะทำยังไงแน่นอนค่ะถ้าวาดแบบนี้มันก็จะยากขั้นตอนนี้แหละก็คือขั้นตอนที่เราจะต้องมาวัดนักเรียนต้องวัดจริงๆนะคะว่ามันยาวเท่าไหร่อย่างอันนี้เราก็วัดด้านนี้นะคะ นับหน่วยเป็นเซนหรือเป็นนิ้วก็ได้อันนี้ครูจะวัดเป็นเซนนะคะตอนนี้มันจะได้อยู่1 2 3 3.5 3.6 เราก็เขียนไว้ว่าเป็น 3.6 อย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งเท่าไหร่ทุกด้านจะต้องวัดจริงๆนะคะค่าประมาณการเอาทศนิยม1ตำแหน่งอันนี้ก็ ถึง5 5.5 5.6 5.7 เราก็เขียนไว้เป็น 5.7 ถ้าแบบนี้นะคะถ้าเราวาดสามเหลี่ยมแบบนี้ มันก็จะได้ความยาวแต่ละด้านเนี่ยอาจจะเป็นทศนิยมทั้งหมดซึ่งเวลาเรานำไปบวกเพื่อหาความยาวเส้นรอบรูปเนี่ยมันก็จะบวกยากอยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าก็ ไม่เกินความสามารถของเด็กๆหรอกนะคะ3.5 3.6 3.6 อันนี้ก็ 3.6 ถ้าบังเอิญ2ด้านมันเท่ากัน 3.6 3.6 อันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะเด็กๆมีด้านเท่ากัน2ด้านทีนี้ถ้าเราหาความยาวเส้นรอบรูปสามเหลี่ยมหาอย่างไรก็ไม่ยากก็คือเอาความยาวแต่ละด้านที่เราวัดไว้มารวมกันนั่นก็จะกลายเป็น 3.6 บวกอะไรคะ บวก 5.7 นะคะบวกอะไรคะบวก 3.6 ได้เท่าไหร่ก็จะเป็นความยาวเส้นรอบรูปสามเหลี่ยมรูปนี้เท่านั้นเองเห็นไหมคะไม่ได้ยากการวาดง่ายแต่ก็จะไม่ยากนิดนึงตรงเราวัดความยาวนั่นแหละต้องวัดให้ถูกต้องเวลาวาดยังไงก็ได้นะคะวาดด้านไหนก่อนก็ได้นะคะเด็กๆไม่ได้ผิดนะคะขอให้เป็นเส้นตรงทั้ง3ด้านอย่างเงี้ยค่ะวาดออกมาเลยแล้วแต่นักเรียนชอบใจ วาดออกมา อยากวาดแบบไหนก็วาดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมผู้เชื่อว่าทุกคนรู้จักรูปสามเหลี่ยมนะคะ <laughs> ไม่มีใครไม่รู้จักรูปสามเหลี่ยมหรอกเคยเห็นบ่อยๆก็วาดออกมานี่เส้นตรง3เส้นเชื่อมต่อกันเกิดมุมภายใน3มุมเมื่อต้องการหาความยาวเส้นรอบรูปเราก็วัดท่านเองอย่าลืมนะคะทศนิยมประมาณ1ตำแหน่งวัดไปเลยอย่างอันเนี้ยได้ 4.7 ก็เขียนลงไป 4.7 ด้านนี้ได้เท่าไหร่เขียนลงไปด้านนี้ได้เท่าไหร่เขียนลงไปก็นำมาหาความยาวเส้นรอบรูปได้นี่คือกรณีที่วาดแบบ วาดไปเลยยังไม่ต้องสนใจความยาวของด้านทีนี้ถ้าเราอยากได้ความยาวของด้านเป็นจำนวนเต็มล่ะคือให้มันบวกง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหมได้ค่ะเด็กๆก็คือเราก็กำหนดความยาวขึ้นมา2ด้านอย่างเช่นนะคะด้านแรกเราอาจจะกำหนดเป็น4เซนแล้วก็วัดเลยนะคะนับ1นับ2นับ3นับ4เอา5แล้วกัน5เซน เราก็เอาไม้บรรทัดทาบเลยค่ะ5เซนเห็นไหม5เซนแล้วก็ขีดออกมา5เซนแล้วก็เขียนไว้เลยค่ะ5ด้านที่2เราอยากได้เท่าไหร่นะคะเอาด้านไหนก่อนก็ได้นะคะด้านที่2อย่างเงี้ย ต้องการ3เซนเราก็วัดลงมาเลยค่ะอันนี้เราคุมความยาวได้2ด้าน นะ3เซนถ้าเราคุมความยาว2ด้านนะคะ เขียนออกมาเลยเป็นจำนวนเต็ม2ด้านส่วนด้านที่3นะก็ขีดเชื่อมเลยค่ะ ขีดเชื่อมแล้วค่อยวัด ในกรณีแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยก็คือเราสามารถได้จำนวนเต็ม ของด้านเนี่ยเราจะได้ด้านเป็นหน่วยเป็นจำนวนเต็ม2ด้านทีนี้ด้านนี้เราก็มาวัดเลยค่ะยาวเท่าไหร่นี่ ประมาณ 3.2 เราก็เขียนใส่ไว้ค่ะ 3.2 เห็นไหมคะเมื่อหาความยาวเส้นรอบรูปก็เหมือนเดิมค่ะก็จะเป็น5บวก3บวก 3.2 มันก็จะบวกง่ายเข้ามาหน่อยเพราะว่ามันเป็นจำนวนเต็ม2ตัวแบบนี้ค่ะง่ายๆคือจะวัดด้านไหนก่อนก็ได้นะเอาด้านนี้ก่อนก็ได้เอาด้านนี้เท่าไหร่เอ่ยต้องการ4เซนก็ลากมา4เซนเขียนไว้ค่ะ4เซน เอาด้านนี้ต้องการเท่าไหร่ แล้วแต่เราอะนะคะอันนี้เอาสัก6ก็ได้ คืออยากได้เท่าไหร่ก็เอามันไม่ผิดนะคะ เนี่ยเรากำหนดความยาว2ด้านให้เป็นจำนวนเต็มมันก็จะง่ายเวลาเราหาความยาวเส้นรอบรูปก็คือเวลาครูสั่งให้สร้างสามเหลี่ยมเนี่ยนักเรียนสามารถสร้าง2แบบนี้ได้เลยนะคะแบบที่1ก็คือวาดออกมาก่อนแล้วค่อยวัดหรือแบบที่2ก็คือกำหนดความยาวด้วยตัวเอง2ด้านส่วนด้านที่3ก็ลากแล้วค่อยวัดอันนี้ก็วัดดูได้ 4.5 เห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้วัดเอานะคะอันนี้กำหนดไม่ได้เรากำหนดมา2ด้านเพราะฉะนั้นความยาวเส้นรอบรูปก็จะเป็น4บวก6บวก 4.5 มันก็ไม่ยากถูกไหมฮะ4บวก6บวก 4.5 ซึ่งมันก็บวกง่าย6บวก4ได้10เป็น 14.5 อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันบวกง่ายมากนี่คือวิธีการสร้างใน2แบบทีนี้แบบที่3ถ้าโจทย์ในแบบฝึกหัดเนี่ยเขากำหนดมาให้ว่าความยาวของเส้นตรง3เส้นเป็นเท่านี้เท่านี้แล้วให้นำมาสร้างสามเหลี่ยมนักเรียนจะสร้างได้ไหมอย่างเช่นเขากำหนดมาให้คือ3หน่วย นะคะ5หน่วย และ6หน่วยแล้วกันนะคะ เขากำหนดมาให้คือ3หน่วย5หน่วยและ6หน่วยให้นักเรียนนำมาสร้างสามเหลี่ยม แน่นอนว่าเราจะต้องสร้างให้ตามที่เขากำหนดมาให้เลยนะคะมาดูว่าใน3ตัวนี้เราจะเอาตัวไหนมาก่อนก็ได้เอา3มาก่อนก็ได้เอา5มาก่อนก็ได้หรือเอา6มาก่อนก็ได้ครูขอเลือก6มาก่อนเพราะว่าด้านที่ยาวเอาไว้ในแนวนอนมันจะสร้างง่าย ก็เอาด้าน6มาก่อนนะคะคือเอาด้านไหนขึ้นก่อนก็ได้ครูใช้หน่วยเป็นเซนนะคะอันนี้เขาให้เป็นหน่วย หน่วยคือหน่วยเพราะว่าจะใช้นิ้วก็ได้ใช้เซนก็ได้ครูเลือกใช้เซน6เซนเราเลือก6เซนมาก่อนแล้วก็เขียนกำกับไว้ขีดออกหน่อยเดี๋ยวเราลืมจากนั้นเหลือ3กับ5ที่3กับ5สำคัญค่ะอยู่ๆเราจะลาก5หรือ3ออกมาก่อนเลยอย่างเช่นถ้าเราจะเอา3มาก่อน ถ้าเราลากเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเด็กๆถ้าลากเลยด้านนี้อาจจะไม่ใช่5เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจุดไว้ก่อนค่ะจุดไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาลองทาบด้านนี้ดูซิว่ามันได้5ไหมอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ยังไม่ได้นะคะเด็กๆอันนี้ได้ 4.5 เองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยับมันน้อยกว่า5ก็ต้องขยับมาด้านนี้อีกคือจากจุดนี้ขยับให้มันยาวขึ้นเราก็ลองขยับมาเป็น5อยู่ตรงนี้จุดใหม่จุดเล็กๆไว้นะคะ แล้วก็ลองมาวัดด้านนี้ทีนี้มันได้3ไหมอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็เลย3ไปอยู่ประมาณจุด2แล้วก็ถอยลงมาค่ะ เนี่ยแล้วก็ขยับมาจุดใหม่ค่ะ จุดไว้ตรงนี้ แล้วก็มาวัดด้านนี้ดูใหม่อีกครั้งว่าได้5ไหมคือเราต้องทำอย่างเงี้ยจนกว่าจะได้ด้านหนึ่ง3ด้านหนึ่ง5ได้แล้วตรงเนี้ยนะคะ ตรงนี้เราจุดไว้เพราะเราก็ลากเส้นเลยค่ะถ้าได้แล้วอย่างเงี้ย คืออยู่ๆด้านที่2กับด้านที่3เราจะไปลากเลยตามความยาวเลยไม่ได้นะคะอีกด้านหนึ่งมันจะไม่ได้ตามที่เขากำหนด เพราะด้านนี้คือ3นะคะเราก็เขียนไว้ และแน่นอนด้านนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆเป็น5เนี่ยอย่าลืมว่าเวลา สร้างถ้าเขากำหนดด้านมาให้นักเรียนจะขีดได้ด้านแรกเท่านั้น ง่ายๆนะคะเอาด้านไหนมาก่อนก็ได้เสร็จส่วนด้านที่2ก็ต้องเหวี่ยงหาให้มันได้ทั้ง2ตัว ทั้ง2ด้านที่เขากำหนดก็จะเป็นอันว่าถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะอีกสักตัวลองอีกสักตัวนะคะสมมุติเขาให้มาคือ4 3และอะไรดีคะ และ2เอาง่ายๆ4 3และ2เราจะเริ่มด้าน4ก่อนแล้วกันนะคะเอาด้านแนวตั้งได้ไหมได้นะคะ แนวตั้งก่อนก็ได้4หน่วยปึ๊บตามที่เขาให้มาเลย4หน่วยอันนี้4หน่วย ทีนี้3กับ2ค่ะ3กับ2เราจะ ต้องเหวี่ยงหานะคะอยู่ๆจะขีดเลยอย่างเงี้ยจะขีด2ปืดมาเลยไม่ได้นะคะมันอาจจะไม่ได้3เราจุดไว้ค่ะจุดไว้ตรงเนี้ยเสร็จแล้วก็มาวัดด้านนี้ว่ามันได้3ไหมนะคะวัดดู เกือบจะได้นะคะยังไม่ได้ก็ถอยมันสั้นกว่าคือมันได้ 2.9 เราก็ขยับขึ้นไปหน่อย ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะเนี่ย เสร็จแล้วก็มาวัดด้านนี้ใหม่ ว่ามันได้2มาโอเคได้ค่ะถ้าได้เราก็ขีดเลยเห็นไหมเราก็พอจะกะด้วยสายตาได้อยู่ว่าเราจะขยับจุดประมาณไหนนะคะแล้วก็ขีด เห็นไหมการสร้างรูปสามเหลี่ยมจะสร้างไปในแนวลักษณะแบบไหนก็ได้ขอให้ด้านตามได้ตามที่เขากำหนดให้อย่างเช่นอันนี้4อันนี้เราวัด2นะ2หน่วยอันนี้3หน่วยก็จะได้ตามที่เขาให้มาเท่านั้นเองเห็นไหมคะไม่ยากหรอกการสร้างรูปสามเหลี่ยมอย่าลืมนะคะถ้าจะสร้างแบบง่ายๆคือขีดเลยแล้วค่อยวัดอันนี้เวลาบวกจะยุ่งยากนิดนึงแต่ถ้าเรากำหนดด้านมา2ด้านแล้วด้านที่3วัดอันนี้จะบวกง่ายและกรณีที่3ก็คือเขาให้ด้านมาทั้ง3ด้านก็ต้องวาดให้ได้ตามที่เขากำหนดให้นะคะจะขาดด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้นะคะเด็กๆสำหรับการสร้างรูปสามเหลี่ยมก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไปทำแบบฝึกหัดกันดูเลยค่ะถ้าไม่ได้จริงๆก็ค่อยถามครูอีกทีนะคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอเสร็จก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะว่ารูปเรขาคณิตคือรูปอะไรบ้างนะคะ เด็กๆก็มาเติมลง อันนี้ครูให้ยกตัวอย่างเอา4ชนิดพอนะคะ เอาอะไรก็ได้ที่เป็นรูปเรขาคณิต แล้วแต่ชอบนะคะ เพราะมันมีเยอะแยะมากมาย จากนั้นนะคะ กิจกรรมที่1ก็สร้างรูปสามเหลี่ยม ลักษณะการสร้างรูปสามเหลี่ยมอันนี้ครูก็พาทำมาแล้ว ก็คือจะสร้างแบบวาดออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเลย แล้วค่อยวัดความยาวแต่ละด้าน แล้วค่อยนำมาเติมลง แล้วก็หาความยาวรอบรูปนะคะ หรือจะบังคับความยาว2ด้าน ตามตัวอย่างที่ดูในคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ จะได้จำนวนเต็มมา2ด้านอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นทศนิยมหรือจำนวนเต็มก็ได้ แล้วก็นำมาเติมลงในความยาวแต่ละด้าน แล้วก็หาความยาวเส้นรอบรูปเหมือนกัน อันนี้ทำ2รูปนะคะ แล้วแต่ชอบแบบไหนก็ทำเลยค่ะ อ๋อแล้วอย่าลืมนะคะ จากกิจกรรมด้านบนเนี่ยให้นักเรียนสรุปด้วยว่าความยาวเส้นรอบรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะหาได้อย่างไร นักเรียนก็เขียนออกมาตรงนี้นะคะ เป็นข้อสรุปนะคะ ส่วนกิจกรรมที่2นะคะ ให้สร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเป็น3 4และ5เซนติเมตร อันนี้เขากำหนดมาเลยว่าความยาวด้านหนึ่งจะต้องเป็น3ด้านหนึ่งจะต้องเป็น4ด้านหนึ่งจะต้องเป็น5อันนี้ในคลิปวิดีโอก็มีตัวอย่างการสร้างอยู่ นักเรียนก็สร้างออกมาให้ถูกต้องนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามครูอีกทีจะได้ทำได้ถูกต้องค่ะสำหรับใบงานที่ 1.1 ก็มีแค่นี้จ้ะเด็กๆ เทอมนี้วางใจเลยแม่ ไม่ได้สอบแก้แน่นอน